ย่อ ย่อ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  เฮือ ข้อหลินซิ่วเป็นผู้ชนะ การต่อสู้ทางร่างกายระหว่างผู้ชายนี่มันดุเดือดจริงๆ ท่านพี่เขาแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดไว้มาก อย่าประมาทศัตรู เซียนเย่โปรดอยู่เฉยๆสักพักนะ ไม่ต้องกังวลแม่นางฉินและข้าได้ทำข้อตกลงกันแล้ว ต้าเสียฉินบ้านปะทะฟูซังชิบะลิน เริ่มได้ เจ้าชนะแล้ว นางยอมรับความพ่ายแพ้ใช่ไหม อย่างที่คาดไว้ แม่นางเซียนเย่จากอาณาจักรฟูซังแข็งแกร่งกว่า แน่นอนว่านี่คือ10อันดับแรกของรายชื่อผู้มีความสามารถล่าสุด ข้าเกรงว่าความสามารถของนางจะด้อยกว่าแม่นางเจ้าเท่านั้น คงจะดีกว่ามากถ้านางมาจากต้าเซีย เกมต่อไปจางเหรินปะทะดินซิ่ว ขอบคุณที่ดูแลพี่ชายข้าเป็นอย่างดี ไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้น ข้าได้ยินมาว่าเวทมนต์แห่งทองคำมีชื่อเสียงในด้านการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด เจ้าช่วยสอนข้าหน่อยได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะยืนอยู่ตรงนี้ ถ้าเจ้าทำให้ข้าบาดเจ็บได้แม้แต่น้อย ข้าจะถือว่าเจ้าเป็นผู้ชนะ นี่คือสิ่งที่เจ้าพูดเองนะ อย่าเสียใจไปล่ะ พลังแค่นี้ของเจ้าไม่มีประโยชน์สำหรับข้าหรอก